สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังคะ แอดมินพัชรินทร์รัตนชัย แอดมินเพจสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น นะคะ วันนี้มาอยู่ที่จังหวัดสงขลานะคะ ก็มาติดตามจุรินทร์ออนทัวร์นะคะ ได้ค่ะ จุรินทร์ออนทัวร์วันนี้ค่ะมาที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะ เป็นการประชุมคณะกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชน ด้านการพาณิชย์หรือว่ากรอของโซนภาคใต้เป็นครั้งแรกนะคะ ที่ มีหลายประเด็นค่ะที่ต้องการจะผลักดันค่ะ นั่นก็คือในเรื่องของการทำ สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ให้เป็นฮาลาลโลกนะคะ
อุ้ยโทษนะ
ค่ะ
ได้ไหม ได้ไหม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  ฮัลโหลฮัลโหลได้ไหม ได้ไหมได้ไหม
โอเคค่ะเดี๋ยวให้ท่านพูดถึง ข้อดีของวันนี้ก่อนค่ะที่เราล่องใต้มาประชุมกรอในพื้นที่ก่อนที่จะนำเสนอที่ประชุมใหญ่มันมีข้อดีต่อพื้นที่ยังไงบ้างคะแล้วก็ประเด็นสำคัญสำคัญที่เราจะขับเคลื่อนต่อไปอะค่ะ
ก็เป็นเรื่องของการทำงานเชิงลึกมากขึ้น เพราะว่าปกติเรามีกรอพาณิชย์นะครับในระดับประเทศที่มีกระทรวงพาณิชย์แล้วก็หน่วยงานราชการอื่นร่วมกับเอกชนโดยเฉพาะสมาคมสำคัญสำคัญ ไม่ว่าจะเป็น สภาหอการค้าไทยสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือสมาคมธนาคารไทย หรือว่า สมาพันธ์ เอส เอ็ม อี แห่งประเทศไทยและเอกชนอื่นที่มีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจการค้าของประเทศนะครับ แต่ว่าประเด็นส่วนใหญ่ก็เป็นการแก้ปัญหา ในเรื่องของ ภาพรวมให้กับ ผู้ประกอบการทั้งประเทศรวมทั้งเกษตรกรแต่ว่าพอมาลงลึกในระดับภูมิภาคก็จะได้นำปัญหา ที่ ลงลึกเชิงลึกเข้ามาพิจารณามากขึ้นอย่างเช่นวันนี้เนี่ยถือเป็นครั้งแรกที่มีการประชุมกรอพาณิชย์ในระดับภูมิภาคคือภาคใต้ที่หาดใหญ่นะครับซึ่งก็จะได้นำมีการนำประเด็นรายละเอียด ในแต่ละจังหวัดหรือว่าในกลุ่มจังหวัดเช่นชายแดนภาคใต้เข้ามาพิจารณาหารือผลทั้งหมดก็เหมือนกับที่ผมแถลงให้ทราบอันนี้ก็จะช่วยให้พื้นที่ภาคใต้เนี่ยได้รับประโยชน์โดยตรงมากขึ้นเช่นเดียวกับที่จะไประยองในส่วนภาคกลางจะไปที่ อุบลหรือว่าโคราชในส่วนภาคอีสาน พิษณุโลกในส่วนภาคเหนือนะครับ เป็นต้นครับ
ค่ะอย่างทุกข้อเสนอแล้วก็อย่างทุกประเด็นในวันนี้ค่ะขั้นตอนหรือว่าลำดับต่อไปเนี่ยจะเป็นยังไงต่อคะ
ก็เป็นเรื่องที่ได้มอบหมายให้ผู้ที่มีหน้าที่ได้รับไปดำเนินการบางเรื่องก็ แค่เอาไปเติม หรือว่าเข้าไปเสริมให้สำหรับกระทรวงพาณิชย์แล้วก็ส่วนราชการอื่นบางเรื่องก็ต้องหยิบยกเข้าไปพิจารณาในที่ประชุมกรอพาณิชย์ใหญ่นะครับเช่นในเรื่องที่จะให้ไปรษณีย์หรือว่า ช่วยปรับลดค่า ไปรษณีย์สำหรับการส่งออก ผ่านระบบออนไลน์สำหรับผู้ประกอบการรายย่อยซึ่งอันนั้นเป็นเรื่องระดับนโยบายที่ในพื้นที่นี้คงตอบไม่ได้เพราะฉะนั้นก็จะหยิบยกขึ้นไปคุยกันต่อไป
ค่ะ อย่างนโยบายที่ผลักดันเป็นสามจังหวัดชายแดนใต้เป็นครัวโลกเนี่ยค่ะเราตั้งเป้าหมายว่ากลุ่มที่เป็นอาหารอิสลามค่ะ เราตั้งเป้าหมายเป็นกลุ่มประเทศไหนบ้างคะท่าน
ความจริงตลาดฮาลาลเนี่ยมีอยู่แล้วแล้วก็กระทรวงพาณิชย์ก็เดินหน้าดำเนินการอยู่แล้วแต่ว่าถัดจากนี้ผมต้องการส่งเสริมให้มีความเข้มข้นขึ้นโดยให้มีการแยกหมวดการส่งออกสินค้าฮาลาลออกมาโดยเฉพาะเพื่อจะได้มีตัวชี้วัดแล้วก็มีการ ตั้งเป้าหมายที่มีความชัดเจนเฉพาะฮาลาลมากขึ้นเพราะว่าสินค้าฮาลาลเนี่ยมีตลาดใหญ่มากคือตลาดมุสลิม ซึ่งจะมีทั้งในตะวันออกกลางในกลุ่มประเทศอาเซียนด้วยกันนะครับในกลุ่ม เอเชียใต้ในกลุ่มประเทศยุโรปนะครับแม้แต่ประเทศไกลๆเนี่ยก็มี รวมทั้งแม้แต่ประเทศจีน ซึ่งมีหลายมณฑลที่มีอิสลามเยอะมากเช่นมณฑลกานซู่นะครับอันนี้มีอิสลามเยอะและเรากำลังจะเซ็นมินิ เอฟ ที เอ กับมณฑลกานซู่กับประเทศกับกระทรวงพาณิชย์ไทยซึ่งอันนี้เป้าหมายก็คือต้องการไปเปิดตลาดฮาลาลนะครับเพราะนั้นตลาดฮาลาลสำหรับประเทศไทยเนี่ย ถือว่า เป็นเป้าหมายสำคัญแล้วก็เราก็มีศักยภาพในการผลิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไก่ เนื้อหรือว่า อาหารแปรรูปผลไม้แปรรูปผลไม้กระป๋องอาหารกระป๋องรวมทั้งสินค้าด้านอื่นๆที่ผลิตไปตามหลักการทางศาสนาอิสลาม จังหวัดชายแดนใต้ก็จะเป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่ผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยเราสามารถส่งเสริมสนับสนุนให้เป็นฮับในการผลิตสินค้าฮาลาลป้อนตลาดโลกได้ ตรงนี้จึงเป็นที่มาของนโยบายอันนี้
ค่ะ ค่ะ ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจก็ยังคงเดินหน้าต่อไป แต่ก็ยังมีผลกระทบจากสงครามรัสเซียยูเครนนะคะ แล้วก็ในส่วนของในประเทศไทยเองเนี่ยเราก็มีภาวะเงินเฟ้อ แล้วก็ในส่วนของวันที่หนึ่งพฤษภาคมนี้เนี่ยจะมีการลอยตัวของน้ำมันดีเซล อยากให้ท่านย้ำถึงมาตรการในเรื่องค่าครองชีพของพี่น้องประชาชนที่จะต้องดูแลค่ะ
ต้องยอมรับความจริงว่าสงครามรัสเซียยูเครนเนี่ยมีผลกระทบอย่างยิ่งต่อราคาน้ำมัน ทั่วโลกนะครับไม่เฉพาะประเทศไทยเพราะฉะนั้นราคาน้ำมันก็จะมีผลกระทบต่อต้นทุนการผลิต สินค้าและบริการ และจะมีผลต่อต้นทุนการขนส่ง นะครับเพราะฉะนั้นเงินเฟ้อจึงเกิดทั่วโลกไงครับบางประเทศเนี่ยเพิ่มสูงในรอบสามสิบปีบางประเทศสูงในรอบสี่สิบปี ยังไม่เคยมีมาก่อนเพราะฉะนั้นประเทศไทยก็หนีไม่พ้นได้รับผลกระทบแต่ว่าสำหรับประเทศไทยของเราเนี่ยอัตราเงินเฟ้อหรือภาวะเงินเฟ้อนี่ก็ยังอยู่ในระดับที่ที่เมื่อเปรียบกับหลายประเทศแล้วก็ยังถือว่า ไม่ได้สูงไปกว่าหลายประเทศที่เขาประสบวิกฤตนะครับ เงินเฟ้อส่วนหนึ่งก็ก็มาจาก เงินเฟ้อส่วนสำคัญก็มาจากราคาน้ำมันแล้วก็ไปกระทบราคาสินค้าแต่ว่าราคาสินค้านั้นผมก็พยายามดู ว่า สินค้าหมวดสำคัญสำคัญสิบแปดหมวดที่จำเป็นต่อชีวิตประจำวันและการดำรงชีพเนี่ยอันนั้นก็จะกำกับราคาไว้ การปรับราคาจะต้องขออนุญาตและจะต้องมีการยื่นต้นทุนที่พิสูจน์ได้ว่ามันปรับสูงขึ้นมาอย่างมีนัยสำคัญและจำเป็นต้องปรับจริงๆนะครับจึงจะพิจารณา แต่ไม่ใช่อนุญาตให้ขึ้นได้ตามใจชอบ ยกเว้นสินค้าบางรายการที่ต้นทุนมันสูงขึ้น เพราะมีผลจากน้ำมันมากๆแล้วก็ถ้าเราไม่ปรับเนี่ยสุดท้ายจะทำให้หยุดการผลิตและทำให้สินค้าขาดแคลนอันนั้นก็จำเป็นแต่อนุญาตให้ขึ้นเท่าที่จำเป็น น้อยที่สุดเท่าที่จะกำกับไว้ได้ นะครับอันนี้ก็คือหลัก
ค่ะขณะเดียวกันเองราคาไก่คละหน้าฟาร์มเนี่ยก็อยู่ที่ สามบาทห้าสิบ แล้วทีเนี้ยเกษตรกรผู้ผลิตเองก็จะแบกรับในภาวะของปุ๋ยไม่ไหวค่ะตรงนี้เราจะดำเนินการต่อไปยังไงคะ
เอ่อเรื่องไข่เนี่ย ราคาก็ยังถือว่าไม่ได้สูงเกินกว่าราคากำกับไข่นะครับ ส่วนในเรื่องของปุ๋ยอันนั้นก็ต้องยอมรับความจริงว่าเรานำเข้าปุ๋ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราผลิตปุ๋ยเคมีเองไม่ได้นะครับนอกจากปุ๋ยอินทรีย์ซึ่งก็ไม่ได้รับความนิยมเท่าที่ควรแล้วก็ยังผลิตได้ไม่พอใช้จำเป็นต้องพึ่งปุ๋ยเคมีเป็นหลักปุ๋ยเคมีก็นำเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นปุ๋ยเคมีทำจากน้ำมัน แล้วก็เมื่อน้ำมันแพงขึ้นต้นทุนการผลิตปุ๋ยทั่วโลกก็สูงขึ้นไปด้วยตามราคาน้ำมันนอกจากนั้นปุ๋ยเมื่อเรานำเข้าเราต้องขนส่งเข้ามาเมื่อราคาน้ำมันแพงค่าขนส่งก็แพงขึ้นไปด้วยเพราะน้ำมันซ้ำสองทั้งต้นทุนการผลิตปุ๋ยและการขนส่งน้ำมันก็เลยทำให้ราคาปุ๋ยทั่วโลกครับไม่เฉพาะบ้านเรานะครับขึ้นไปมากแล้วก็ซ้ำเติมด้วยสงครามรัสเซียยูเครนซึ่งเป็นประเทศผลิตน้ำมันรายใหญ่และเป็นประเทศผู้ผลิตปุ๋ยรายใหญ่ของโลกด้วยเหมือนกันนั่นก็ทำให้ราคาปุ๋ยเนี่ยมันสูงขึ้นมาแต่ว่า ในส่วนกระทรวงพาณิชย์เท่าที่อำนาจของกระทรวงพาณิชย์มีมันไม่ได้อยู่ที่กระทรวงพาณิชย์ทั้งหมดนะครับเพราะว่าบางกระทรวงก็ดูเรื่องน้ำมันบางกระทรวงก็ดูเรื่องต้นทุนการผลิตแต่ว่าในส่วนพาณิชย์เนี่ยเราก็พยายามที่จะกำกับราคาดูตลอดว่าถ้าจะขอปรับราคาปุ๋ยเนี่ยก็จะต้องแจ้งต้นทุน ขอเอกสารตามข้อเท็จจริงว่ามันปรับสูงขึ้นไปเท่าไหร่ยังไงจะอนุญาตให้ปรับได้มากน้อยแค่ไหนยังไงไม่ใช่ปล่อยเลยตามเลยหรือว่าจะขึ้นก็ได้จะปรับไปยังไงก็ได้ไม่ได้เป็นอย่างนั้น
ค่ะท่านหัวหน้าคะขอประเด็นการเมืองนิดนึงค่ะเมื่อวานนี้มีการเปิดตัวในส่วนของเอ่อผู้สมัครสสของจังหวัดสงขลาไปแล้วสี่เขตเนี่ยค่ะภาพบรรยากาศดูเหมือนกับว่ากำลังใจของท่านดีขึ้นไหมคะหลังจากเจอวิกฤตในช่วงที่ผ่านมา
เออเรื่องวิกฤตเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับไม่มีใครที่ทำงานแล้วไม่มีปัญหานะครับพรรคการเมืองก็ก็ก็ ประสบปัญหาได้หลายพรรคการเมืองก็มีปัญหาเพียงแต่ว่าปัญหาคนละข้อกันนะครับก็เป็นเรื่องปกติเมื่อมีปัญหาก็ต้องแก้ไขนะครับแล้วก็ต้องขับเคลื่อนเดินหน้ารับผิดชอบด้วยการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับเพราะนั้นสิ่งนี้ก็คือสิ่งที่เราก็ต้องทำ ส่วนเมื่อวานที่มา ที่จังหวัดสงขลาอันนั้นก็มาพบกับแกนสำคัญในเขตหนึ่ง สอง สามของจังหวัดสงขลาซึ่งก็ ก็ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นนะครับแล้วก็ทุกคนก็มีกำลังใจที่ดีในการที่จะช่วยกันขับเคลื่อนพรรคให้เดินไปข้างหน้าสงขลาก็ถือว่าเป็นจังหวัดเป้าหมายที่พรรคประชาธิปัตย์ก็มองว่าเรามีโอกาสที่จะได้รับเลือกตั้งในการเลือกตั้งครั้งหน้ามากขึ้นกว่าเดิมนะครับคิดว่าแน่นอนนะครับนะครับเพียงแต่ว่า เราก็จะต้องเดินหน้ากิจกรรมโดยต่อเนื่องอย่างน้อยที่สุดเขตหนึ่ง สอง สามเนี่ยตัวผู้สมัครก็มีชัดเจนแล้วแล้วก็ได้มีการลงเดินในพื้นที่มาโดยต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นผมผมผมก็มั่นใจว่าเสียงตอบรับของพี่น้องชาวสงขลาสำหรับประชาธิปัตย์เนี่ย จะจะดีขึ้นเป็นลำดับการเลือกตั้งซ่อมที่ผ่านมาก็ก็เป็นตัว ดัชนีชี้อีกตัวหนึ่งว่าชาวสงขลาก็ให้โอกาสประชาธิปัตย์มากขึ้นหลังการเลือกตั้งครั้งที่แล้วรวมทั้งการเลือกตั้งนายกอบจสงขลาที่ผ่านมา ชาวสงขลาก็ไว้วางใจเลือกผู้สมัครของพรรคนะครับเข้ามาทำหน้าที่อันนี้ก็เป็นตัวชี้วัด
แสดง ค่ะ แสดงว่าทั้งเก้าเขตนี่ก็คือวางตัวไว้ครบหมดแล้วไม่มีปัญหาใช่ไหมคะท่าน
อันนั้นก็เป็นหน้าที่ของรองหัวหน้าพรรคภาคใต้ กับท่านเลขาธิการพรรคนะครับท่านนิพนธ์บุญญามณีที่จะเข้าไปช่วยดูนะครับแต่ว่าโดยภาพรวมก็มีผู้ให้ความสนใจ ครบอยู่แล้วครับ
ฟันธงได้ไหมคะจะกวาดได้ทั้งเก้าที่นั่งในส่วนของสงขลา
เอ่อเอ่อ เราก็หวังไม่อย่างนั้นครับ
ขออนุญาตกลับมาเรื่องของกระทรวงพาณิชย์นิดนึงนะคะ
ใน
อย่างเมื่อสักครู่นี้ท่านพูดถึงเรื่องของศักยภาพ สินค้าแล้วก็ผลิตภัณฑ์ในพื้นที่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วก็ภาคใต้ ถ้าในมุมมองของท่านเนี่ยหรือว่าทางกระทรวงพาณิชย์เนี่ยมองว่าผลิตภัณฑ์หรือว่าสินค้าประเภทไหนที่พอจะผลักดันให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้บ้างคะ
เอ่อก็สินค้าหลายชนิดนะครับความจริงซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยก็สามารถทำได้ทั้งในภาคของผลิตภัณฑ์ คือสินค้าแล้วก็บริการ นะครับ สำหรับ สินค้าเนี่ยก็มีหลายตัวสินค้าฮาลาลนี่ก็ถือเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้ในการที่จะ ใส่ อัตลักษณ์ของความเป็น มุสลิม ภาคใต้แล้วก็ปัตตานีนี่ก็เป็นที่รู้จักไปทั่วโลกนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะเอา ศิลปะวัฒนธรรม ต่างๆใส่ลงไปในสินค้าฮาลาลได้ นอกจากนั้นสินค้าภาคใต้อื่นๆที่เป็นสินค้าพื้นถิ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เสื้อผ้า ในเรื่องของ อาหารที่มีเอกลักษณ์เฉพาะในส่วนภาคใต้ อันนี้ก็ทำได้ทั้งหมดนะครับ การบริการโดยเฉพาะการท่องเที่ยว อันนี้ก็สามารถที่จะนำซอฟต์พาวเวอร์ใส่เข้าไปได้ ในการที่จะร้อยเรียงเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับศิลปะวัฒนธรรมวิถีชีวิตความเป็นอยู่ แล้วก็ ประวัติศาสตร์ต่างๆนะครับ สามารถทำได้ทั้งหมดฮะหลายรูปแบบ
ค่ะหัวหน้า ค่ะหัวหน้าคะคำถามจากแฟนเพจค่ะหลังจากมติของกกบห.ได้มีการเคาะส่งตัวผู้สมัครในเลือกตั้งเขตสามราชบุรีตรงนี้ค่ะ ในในส่วนของก่อนหน้านี้ก็บอกเองว่าอาจจะ พูดถึงมารยาททางการเมืองอยากให้ท่านชี้แจงว่าสรุปแล้วเนี่ยเป็นยังไงคะ
ประชาธิปัตย์ไม่ได้เปลี่ยนหลักการในเรื่องนั้นนะครับ เพียงแต่ว่ากรณีราชบุรีเนี่ยประชาธิปัตย์ มาที่สอง นะครับ เมื่อ พรรคที่เขาได้ที่หนึ่งเนี่ย ยังไม่มี ทีท่าว่าจะ ส่งผู้สมัครรับเลือกตั้ง ก็เป็นหน้าที่ของเราในการที่เราก็จะสามารถส่งได้ความจริงก็รอจนนาทีสุดท้ายแล้วนะครับ
อืม
ถึงได้ ให้มีการดำเนินการไปนะครับ แล้วก็เราก็มีตัวผู้สมัครที่มีศักยภาพด้วย เป็นสจแล้วก็เคยเป็นผู้สมัคร แล้วก็มาที่สองในการเลือกตั้งที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นทุกอย่างยังเดินหน้าไปตามหลักการเดิมครับนะครับ
ยังมั่นใจว่าจะชนะในในเลือกตั้งครั้งนี้ไหมคะเพราะว่าเรามาเป็นคะแนนลำดับที่สองอะค่ะ
ก็ มีโอกาสมากครับนะครับ แล้วก็ผู้สมัครเราก็อยู่ในพื้นที่มาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่การเลือกตั้งคราวที่แล้วนะครับ
อย่างพื้นที่เดิมเป็นของพรรคพลังประชารัฐนี่เราไม่ได้แบบมีปัญหาใช่ไหมคะถ้าเราส่งหมายถึงเราส่งไปแล้วเนี่ยค่ะไม่มีปัญหากับทางพรรคพลังประชารัฐใช่ไหมคะ
เอ่อ ผมผมไม่ไม่คิดว่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่าเพราะว่า ภายในเนี่ยเราก็ก็ติดตามจนกระทั่งนาทีสุดท้ายแล้วนะครับ เพราะนั้นก็ก็คิดว่าก็เราก็ต้องทำหน้าที่ของเราแล้ว ก็เป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะถ้าเกิดไม่มีใครสมัครเลย ทีนี้จะกลายเป็นปัญหาใหม่อีกปัญหานึง
อืม
นะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะนั่นก็เป็นบทสัมภาษณ์นะคะของนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ค่ะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะคะซึ่งวันนี้ก็มาลงพื้นที่ที่จังหวัดสงขลาค่ะเป็นการประชุมของคณะกรรมการร่วมภาคเอกชนภาครัฐและเอกชนด้านการพาณิชย์หรือว่ากลอ.พาณิชย์ภาคใต้นะซึ่งก็ถือว่าเป็นการประชุม ครั้งแรกนะที่จะเป็นการนำเสนอแล้วก็ผลักดันแนวนโยบายนะของจังหวัดภาคใต้นั่นเองโดยเฉพาะการทำให้สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นเป็นครัวโลกโดยเฉพาะสินค้าฮาลาลต่างๆนะคะแล้วก็ในส่วนของ การส่งออกผลไม้ค่ะที่ทางด้านของ ภาคใต้นั้นก็จะมีผลไม้นะไม่ว่าจะเป็นทุเรียนมังคุดนะคะสินค้าสำคัญนะคะสินค้าส่งออกนะที่สร้างชื่อเสียงให้กับ ประเทศไทยแล้วก็รวมไปถึงการวางเป้าหมายที่จะ เลี้ยงโคนมนะคะในส่วนนี้เองก็จะเป็นประเด็นที่เสริมสร้างอาชีพนะคะเสริมสร้างเสริมสร้างคุณภาพชีวิตให้กับพี่น้องชาวใต้แล้วก็เป็นการฟื้นฟูเศรษฐกิจนะคะหลังช่วงวิกฤตโควิดที่ผ่านมาด้วยทางกระทรวงพาณิชย์นะคะไม่ใช่ว่าจะประชุมกรอพาณิชย์แค่เฉพาะส่วนภาคใต้นะภาคใต้นะเดี๋ยวก็จะมีไปส่วนภาคกลางภาคเหนือภาคอีสานนะเพื่อที่จะผลักดันนะคะในภูมิภาคต่างๆให้สามารถได้มี รายได้มีอาชีพแล้วก็มีโครงการต่างๆที่แต่ละจังหวัดสามารถเสนอเข้ามาได้นั่นเองค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังส่วนประเด็นการเมืองค่ะเมื่อวานนี้นายจุรินทร์เองในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ค่ะก็ได้ไปพบปะสมาชิกของพรรคนะคะแล้วก็มีการเปิดตัว ว่าที่ผู้สมัครสสสงขลาทั้งหมดสี่เขตค่ะเขตหนึ่งเขตสองเขตสามแล้วก็เขตหกนะคะส่วนอีกห้าเขตนั้นก็ได้มีตัวผู้สมัครเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ในส่วนของ ผู้สมัคร ที่เป็นมติของกกบห.จังหวัดราชบุรีที่ตัดสินใจส่งเนี่ยก็เพราะว่าตัดสินใจจนโค้งสุดท้ายแล้วก็ไม่เห็นว่าจะมีพรรคของทางด้านพรรคพลังประชารัฐนั้นได้ส่งผู้สมัครจึงตัดสินใจส่งลงแข่งขันและก็ด้วยศักยภาพนะคะการลงพื้นที่เองและรวมไปถึงคะแนนนะคะในการเลือกตั้งเมื่อปีหกสองที่ผ่านมานะคะคะแนนของผู้สมัครคนเดิมเนี่ยมาเป็นลำดับที่สองเพราะฉะนั้นนะคะการเลือกตั้งครั้งต่อไปเนี่ยก็มีความมั่นใจว่าจะได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชนชาวราชบุรีเขตสามนะซึ่งก็เป็นพื้นที่เดิมนะคะของนางสาวปารีณาไกรคุปต์นะคะที่โดนคดีเกี่ยวกับที่ดินไปนะคะถึงแม้ว่าจะเหลือเวลาของรัฐบาลอีกไม่นานนะคะแต่การส่งผู้สมัคร ในเขตสามราชบุรีนั้นก็ถือว่าจะเป็นการ เตรียมพร้อมไปสู่การเลือกตั้งใหญ่นะคะแล้วก็ ที่สำคัญนะคะ ยืนยันว่าไม่มีปัญหากับทางพรรคพลังประชารัฐอย่างแน่นอนค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังคะในช่วงนี้นะคะพัชรินทร์รัตนชัยแอดมินเพจสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ต้องลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะขอบคุณทุกยอดไลค์ยอดแชร์นะคะผ่านเพจสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ที่สำคัญนะคะอย่าลืมนะคะกดดาวนะคะส่งใจให้กับทางเพจด้วยในช่วงนี้ลาไปก่อนจากจังหวัดสงขลาสวัสดีค่ะ